สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องใหญ่ในวงการร้านอาหารกันนะคะ เรื่องของ MK Suki ที่เรารู้จักกันดีอยู่มานาน 37 ปีแล้วเนอะ ตลาดสุกี้เนี่ยใหญ่มาก 20,000 กว่าล้านบาท
ครับ ใหญ่จริง ๆ ครับ
แต่ตอนนี้ MK กำลังเจอศึกหนักเลยนะคะ โดยเฉพาะคู่แข่งที่มาแรงมากๆอย่างสุกี้ตี๋น้อย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า MK เขาเจอปัญหาอะไรอยู่ แล้วทางออกจะเป็นยังไง
ครับ ถ้าดูตัวเลขล่าสุดเลยอ่ะไตรมาส 3 ปี 67 ที่ผ่านมาเนี่ย รายได้รวมของ MK Restaurant Group ลดลงไป 10%เลยนะครับ
โห 10%
แล้วที่น่าห่วงกว่านั้นคือ ยอดขายสาขาเดิมหรือ Same Store Sales Growth เนี่ยลดไป 12.7%ครับ อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างแรง แม้ว่าแบรนด์ MK Suki เองจะยังทำรายได้หลักให้กลุ่มอยู่ประมาณ 72%ก็ตาม
ค่ะ แต่เราก็เห็นเขาพยายามทำอะไรหลายอย่างนะคะ มีเปลี่ยนชื่อร้านเป็นมงคลแป๊บหนึ่งช่วงนั้น
อ่าใช่ใช่ครับ มีแคมเปญ
แล้วก็มีเปลี่ยนสไตล์แอดมินเพจให้ดูคุยเล่นมากขึ้น มีโปรบุฟเฟ่บางสาขาด้วยเริ่ม 499
ครับ แต่บุฟเฟ่เขาก็มีเงื่อนไขนะ ไม่รวมเครื่องดื่ม ไม่รวมของหวาน เป็ดย่างก็ไม่รวม
ใช่ค่ะ ไม่รวมเป็ดด้วย แล้วก็มีแบบชุดซุกี้ไปขายในเซเว่นก็มี เหมือนทำหลายทางมาก
ทำเยอะครับ แต่ว่าประเด็นที่หลายคนมองก็คือ การตลาดพวกนี้มันอาจจะยังแบบว่า ผิวเผินไปนิดนึงไหม คือยังไม่ไปแก้ที่แก่นจริง
ๆ แก่นที่ว่าคือเรื่องอะไรคะ
ๆ ก็คือเรื่องราคากับความคุ้มค่าในมุมมองของผู้บริโภคยุคนี้แหละครับ หลายคนเริ่มรู้สึกว่า เออ MK มันแพงไปหน่อยหรือเปล่า เทียบกับสิ่งที่ได้หรือเทียบกับคู่แข่ง
อ๋อ แต่การที่แบรนด์ใหญ่อย่าง MK จะลดราคาลงมาแข่งตรงๆเลยเนี่ย มันก็คงไม่ง่ายมั้งคะ ด้วยโครงสร้างอะไรต่าง
ถูกต้องเลยครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลย คือโครงสร้างองค์กร MK เขาใหญ่มากนะ มีครัวกลาง มีระบบบริหารจัดการ มีฝ่ายต่างๆ เยอะแยะไปหมด ต้นทุนตรงนี้มันสูงครับ
ๆ อืม ค่ะ
กำไรสุทธิหรือ net profit margin เขาจริง ๆ อยู่แถวๆ9-10%เองนะครับ ไม่ได้เยอะแบบโอ้โห 3-40%
อ๋อ ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ครับ พอเป็นแบบนี้การจะลดราคาต่อจานลงมาแม้จะนิดเดียว มันกระทบกำไรภาพรวมเยอะเลย มันไม่ใช่แค่ต้นทุนวัตถุดิบอย่างเดียว แต่เป็นต้นทุนการจัดการทั้งหมดของการเป็นองค์กรใหญ่ครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอ MK กำลังเจอความท้าทายแบบนี้ หันไปดูคู่แข่งอย่างสุกี้ตี๋น้อย
โอ้โห สวนทางเลย
สวนทางชัดเจนค่ะ
9 เดือนแรกปี 67 กำไร 890 ล้าน เพิ่มขึ้น 15%แล้วขยายสาขาไม่หยุดเลยนะคะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ 73 สาขา
ณกย67
ครับ ประมาณนั้นเลย 73 สาขา เขาโตเร็วมากจริง ๆ กลยุทธ์ตี๋น้อยนี่คือ ชัดเจน ตอบโจทย์คนกลุ่มใหญ่เลย
ยังไงบ้างคะ
หลักๆก็คือบุฟเฟ่ราคาเข้าถึงง่ายมาก เริ่มต้น 219 บาทเอง แล้วก็เปิดยาวถึงตี 5
ใช่ใช่ดึกมาก
เจาะทำเลนอกห้างที่จอดรถสะดวก และจุดสำคัญที่สุดคือ เขาจับเรื่องความคุ้มค่าได้ตรงใจคนยุคนี้มากๆ แล้วก็เริ่มขยายไปต่างจังหวัดแล้วด้วย หาฐานลูกค้าใหม่ๆ
มีอีกเรื่องที่น่าคิดนะคะ คือเรื่องภาพลักษณ์แบรนด์กับเจเนอเรชันที่เปลี่ยนไป เคยฟังคนรู้จักเล่าให้ฟัง ลูกๆเขาวัยรุ่นแล้ว กลุ่มเจนกลับอะไรเงี้ย ที่เขาชินกับความเร็ว ความสะดวก กดสั่งปุ๊บปั๊บ
ครับครับกลุ่มนี้เลย
พอให้เทียบ MK กับตีน้อย ถึงแม้บางทีโปรบุฟเฟ่ MK ราคาอาจจะใกล้ๆกันด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังเลือกตีน้อย บอกว่ามันสนุกกว่า ของเยอะกว่า หลากหลายกว่า อันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องราคาแล้วสิคะ
ใช่เลยครับ จุดนี้แหละครับที่ผมว่าน่ากังวลไม่แพ้เรื่องราคาเลย คือจุดแข็งเดิมของ MK ที่เคยมีคือความผูกพันกับครอบครัว เป็นร้านที่แบบนึกถึงความสุข นึกถึงการฉลองในครอบครัว
ใช่ค่ะ ภาพจำนั้นเลย
แต่เขาไม่ได้สื่อสารเรื่องนี้มานานมากแล้ว หรือไม่ได้ปรับให้เข้ากับยุคสมัยทำให้ในสายตาคนรุ่นใหม่ หรือแม้แต่คนรุ่นเก่าบางส่วน MK กลายเป็นแค่ร้านอาหารเชนทั่วไปร้านหนึ่ง ขาดความผูกพันทางอารมณ์ที่เคยมีไป
อืม เมนูก็อาจจะดูซ้ำๆเดิมๆ ไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆ มาให้ว้าวเท่าไหร่
ครับ คนรุ่นใหม่ก็ไม่ว่าชุดเจียดอง ส่วนคนรุ่นเก่าก็อาจจะกลับมาบ้างตอนมีโปรโมชั่น แต่ความผูกพันระยะยาวมันเริ่มหายไป เป็ดย่างที่เคยเป็นฮีโร่ก็เหมือนถูกลดความสำคัญในสนามบุฟเฟ่ต์ไปอีก
เหมือนการปรับตัวมันยังไม่ทันสถานการณ์เท่าไหร่หรือเปล่าคะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ที่พอเห็นสัญญาณไม่ดีเขาก็กล้าเปลี่ยนเร็ว
ใช่ครับ อาจจะเทียบได้กับอย่าง Starbucks นะครับ พอเห็นยอดตกเขาก็มีการปรับกลยุทธ์ที่ค่อนข้างเร็วและชัดเจน แต่กับ MK เนี่ย แม้จะเริ่มเห็นการขยับตัวนะ แต่ทิศทางใหญ่ ๆ ว่าจะพลิกเกมยังไงจริง ๆ เนี่ยมันยังดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ทั้งที่สัญญาณมันก็เตือนมาเรื่อย ๆ นะครับ
เหมือนอยู่ตรงทางแยกเลยนะคะ ว่าจะเอายังไง จะกลับไปสร้างคุณค่าแบบพรีเมียมเหมือนเดิม ให้คนรู้สึกว่ายอมจ่ายแพงได้ หรือว่าจะลงมาสู้ในตลาดแมสเต็มตัว แต่ก็ต้องปรับประสบการณ์ให้มันสนุกขึ้น คุ้มค่าขึ้น ไม่ใช่แค่ลดราคาอย่างเดียว
ถูกต้องครับ เราต้องตัดสินใจเร็วด้วยนะ เพราะพฤติกรรมคนเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ ครับ ถ้าปล่อยให้ลูกค้าไปชินกับรสชาติหรือประสบการณ์ของแบรนด์อื่นนานๆ เนี่ย การจะดึงเขากลับมามันจะยากขึ้น ยากขึ้นเรื่อยๆ เลย ความคุ้นเคยนี่เป็นอะไรที่เปลี่ยนยากมากนะครับ
ฟังดูท้าทายมาก ๆ เลยค่ะ แล้วพอจะมีมุมมองบวกหรือแสงสว่างอะไรบ้างไหมคะสำหรับ MK
ผมยังเชื่อนะครับ ผมเชื่อว่าจริง ๆ ลูกค้ายังไม่ได้ปิดใจกับ MK ซะทีเดียว คือแบรนด์มันยังมีคุณค่ามีความทรงจำที่ดีอยู่เยอะ
ค่ะ ก็จริงนะคะ
แต่ MK ต้องเร่งหาจุดยืนให้เจอว่าตกลงจะเป็นอะไรกันแน่ ปรับเรื่องราคาความคุ้มค่า ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่ตลาดต้องการจริง ๆ แล้วก็สำคัญมากๆ คือ ต้องหาวิธีสื่อสารจุดแข็งเดิมทั้งเรื่องคุณภาพ เรื่องความผูกพันกับครอบครัวเนี่ย ในมุมมองใหม่ ๆ ให้โดนใจคนยุคนี้ให้ได้ ก่อนที่มันจะสายเกินไป
สรุปก็คือสถานการณ์ MK ตอนนี้หนักหนาเอากันนะคะ สู้ทั้งกับตลาดที่เปลี่ยนไป คู่แข่งที่เก่งมากๆ แล้วก็ความคาดหวังของลูกค้าที่ไม่เหมือนเดิม การตลาดอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วจริง
ครับ ต้องปรับที่แก่นเลยทั้งธุรกิจทั้งแบรนด์
ๆ คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆ ก็คือ ในยุคที่การแข่งขันมันดุเดือด ตัวเลือกเยอะแยะไปหมดแบบนี้ แบรนด์ที่เคยเป็นตำนานอย่าง MK เนี่ยต้องปรับตัวลึกแค่ไหน แล้วต้องเร็วแค่ไหนถึงจะเรียกว่าทัน แล้วก็รักษาลูกค้าทั้งเก่าและใหม่ไว้ได้ต่อไปคะ
นั่นสิครับ เป็นคำถามใหญ่ที่ MK ต้องตอบให้ได้เร็วที่สุดเลยครับ